เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิป
ไปนำกันหลายคนก็ได้เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายคลิป
อันเอ๊ะอันนี้คือคำสั่งน้องไลหรือผู้ใด
คำสั่งน้องไล่บ่
ฮะ
ตัวนี้
น้องไล
คำสั่งเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นสั่งมา
เออเพิ่นสั่งเจ้ามาแม่นเหรอวะ
เพิ่นเป็นคนเว้าเนาะ
จังว่ากันพี่น้อง
หมอเอ้ยนี่หมอเอ้ยนี่
เอื้อยเด้มีเอื้อยอยู่เด้
ฮะ
มีเอื้อยอยู่เด้
โมเมนต์นะว่าเอื้อยน่ะเห็นเอื้อยก่อน
เห็นเลยได้เอื้อยกะ
เห็นไม่ใช่
เห็นโทรศัพท์เมื่อกี้นี่โทรมา
เออ
ใจเนาะเนาะไว้เราเป็นอะไรกับบ่ เออก็เลยเต้นมาเตียง
อะไรก็
เตียงเตียงมาดิ
เตียงได้นี่
เอ้า
เมื่อมาเตียงอีกวัน
สองร้อยล้าน
เอ้า
เอาให้มาเตียงเอามาพี่คำสองบาท
ยืมก่อน
เนาะ
คำสองบาทก็เท่าไหร่เดี๋ยวนี้บ่
สองบาทสองบาทก็ร้อยล้าน
เพิ่นโทรมาบอกว่าบ่ให้ถ่ายคลิปน้องไลเจ้าเจ้าตอบบัตรนี่เจ้าสิตอบบัตรจังได๋ตอน
ให้บ่ให้ถ่ายคลิป
น้องไล
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
อ่ะพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าทางทีมงานเนาะเดินทางมาฮอดบ้าน อ่าเอ้ยนางเนาะอ่ามาทางน้องแต่พี่น้องเอ้ยอยู่ นี่แหละมื้อนี้เนาะ
จบมื้อนี้เนาะ
อ่าเนาะถือว่าหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะพบเจอกันอยู่นี่แหละมื้อนี้เนาะ อืม ได้สิไปเด้อบ่ สำบายดีเด้อสำบายดี
เราหยอกชื่อกล้ารอกพี่น้อง
ให้จบมันด้วยดีเนี่ยเนาะอย่างจบด้วยดีเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าคือคำมือแรกเนี่ยเขาบ่มั่นใจตัวนั้นเนาะ ปีนท้องอะไรก็
ปีนท้อง
บอกกับไอ้ยาวใช่ไหมเนาะโอ้ย
คำคือมือแรกจุดมือแรกมันบ่รอดบ่รอดบ่รอดหรอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เขาเป็นไปบ่ได้หรอกพี่น้อง
แม่
มีผู้ใหญ่มีแต่เขาก็มีแต่ไปนั่งทางเพิ่นเว้าซื้อ
ขี่พยานนำกันเนาะ
ลายหูลายตาเนาะ
แม่น เคยเห็นแต่เอ้ยบุญ เอาสบายดี
สบายดี
เคยเห็นแต่เอ้ยบุญกับอันน่ะไอ้ทองมีอันน่ะเว้าอยู่ในคลิปปังๆว่ามื้อนี้มื้อนี้ก็สิ ได้ยินเสียงเอ้ยเพิ่นเว้าในคลิปอีกแล้วมื้อนี้
อืม
เพิ่นสิเว้าในไหนเด้มื้อนี้เนาะ
ตัวปัญหานะ
ตัวปัญหา ว่าแล้วคักแท้นี่
เครียดกันเนาะ
โอ้เขาว่าบ่อยากมีปัญหาที่เลย
มีปัญหา ใกล้แล้วค่ะยืนที่พูดแหละ
เออ
ว่าแล้วคักว่าแล้วนี่ดิดิ
เครียดแล้วบาดนี้เนาะเอ้ยเอาเครียดแล้วบาดนี้
แล้วก็ยืนที่พูดเด้อว่าต้องมานั่งเด้อ
อืมบาทนี่
เพิ่นเว้าแล้วเนาะ
โดย
อืม
เป็นตัวตัวปัญหาว่าซั่นพี่น้อง
เออ
นี่เนาะ
สมบูรณ์เข้ามาแล้วมีปัญหาว่าซั่น
เต็มปากเต็มคำว่าซั่น
อันนี้อันนี้ก็ว่าตามเพิ่นเนาะอ่า
เพิ่นเนาะ
แต่บรรยากาศก่อนสิออกไปเนาะ
เอาตามหลักการแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นจังใจฮ้อนเด้ใจฮ้อนอยากให้ไปไวๆไวๆโทรมานำๆก็ได้
โทรโทรตามบ่จิตเลยได้
มันมันบ่ได้เนาะมันสิแบบนั่นขนาดเพิ่นอยู่ใต้อยู่รุมเพิ่นยังขึ้นมาได้ถ้าซำนี้ก่อนเห็นว่าก็ได้
ฟ้าว
เนาะคือว่าเอาไปใช้เนาะอืมเอาๆเบิ่งไป
ถ้าทีมมานำพี่น้องเพิ่นสิว่าจังไดเนาะ
แม่
ตัวกำลังโทรมากินนี่คือว่าสิออกมาจากบ้าน
จบอยู่ดอก
เตียงกำลังเดินทางมาอยู่นี่เนาะ
โดยพุ่นละถามน้องคนเองพุ่นละเนาะจังไดเนาะ
บรรยากาศใช่แหละเนาะ
แม่
เออ
บรรยากาศ
บรรยากาศที่น้องเพิ่น
เฮาเนาะ
ไปเดี๋ยวเนาะ
เนาะไป
โดยโดยโดย
เอา
ไปดีไปดี
เท่แท้บ่แซ่
เอา
ใช้กาแฟฮะ
เอา
ใช้กาแฟ
โลดบัดนี้
กาแฟเนาะ
ช่วงที่ถามหากาแฟเลย
คาเท่บ่
บอกกาแฟช่ำช่วงนี้ มีใครย่องได้ไปทางไหนเนาะ
ได้ตุงเนาะ
อืม
ตัวเบิดบ่
คิดได้ตุงเลย
โอ้ยโอ้ยน่าเวทแล้วนะเปแล้ว
ใหญ่ซ้ำเนาะ
อืม
กำลังตรงช่วงปลายเดือนติ แบบอีกแล้วบ่
จังไดบาดนี้สิเตรียมตัวไปพุ่นน่ะบ่บ่ยาว
มีแต่ล่อล่อหัวหน้าเฮานะเราหน้าทีมเฮานะ
อืม
สิว่าจังไดเนาะคือได้ยินว่าจิตว่าเพิ่นมาถ่ายคลิปบ่
ใช่นะ
โทรมาหาบ่จิตเมื่อกี้นี่
นี่ผู้นี้แหละตรงนี้
เนาะ
เต็บให้เพื่อนปีกบ้างเลยเด้อ
หาท่วงเพื่อนพี่ตรงอยู่บัดนี่เนาะโอ้ย
บ่จิต
ไม่ถ่ายคลิป
เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิป
ไปนำกันหลายคนก็ได้เพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายคลิป
อันอันนี้คือคำสั่งน้องไลหรือผู้ใด
คำสั่งน้องไล่บ่คำสั่งไว้ตัวนี้
น้องไล
คำสั่งเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นสั่งมา
เออเพิ่นสั่งเจ้ามาแม่นเหรอวะ
เพิ่นเป็นคนเว้าเนาะ
จังว่ากันพี่น้องสิว่าจังไดเนาะ
มีบ่ล่ะไอ้ไอ้เตียงบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
มาแล้ว
ห่วยหากออกแต่บ้านคือไวแท้
ไวแท้บ่กิน
ไอ้ยาวตัวได้ไอ้ยาวได้
แม่นนะ
นี่ตัวได้
เฮาสิเฮาสิไปเรียนรถอยู่ไสบ่
ก็บ่เดียวแล้วอยู่นี่แหละ
อืม
ถอยออกนำกันนี่แหละ
ถอยถอยออกเลยเนาะมันจะมีทางนึงแวะอยู่หั่นเด้
สบายดีแหละสบายดี
ไผน่ะ
ไป
โอ้จีบเด้อ
เอา
บ่ยาวเลยบ่เห็นไป
เนาะ
จีบ
เห็นว่าเป็นวัยรุ่นกันเนาะ
เอาแล้วเราเป็นเราเป็นวัยรุ่นเนาะ
แม่นๆเราเป็นหนุ่มโสดเด้
อืม
ผู้ใหญ่ไวใช่ป่ะ
สบายดีเนาะ
โอ้น้องยังเกาะเจ้า
น้องกองคำ
เอากองคำสบายดีเด้อบ่าวกองคำเด้อ
กองคำกันเนี่ย
โอ้ยสาว
จะเป็นสาวแล้วเนาะ
งามเนาะ
เออ
เออเลี้ยงมาแต่น้อยพี่น้องเนาะคนนี้ก็ได้
เจ้าบ่เลี้ยง
แม่แล้วแหละ
ขับอยู่บ่ลูกเคยนี่ขับอยู่บ่
ครับแล้ว
โอ้ผู้เฒ่า
เออพ่อเฒ่าดิ
ผู้เฒ่ายาว
พ่อเฒ่ายาว
ใจพูดกับปันไรล็อก
เออ
มาที่ยังน้อยยังเป็นอะไรเนาะ
เออมาเติมเงียน
เนาะอย่ามาเห็นเลยขึ้นลายเตียงมันจะมาเลย
โอ้สบายดี
ช่องไหนเนี่ยนี่
ช่องหลายช่องอยู่
เลยว่าเตียง
ตื่นบ่
สามร้อยหกสิบองศาเด้
ตื่นบ่
อะไรก็
หาตื่นบ่
เฮ้ยอย่าพ่อดัง
คืนนี้มาดึกเนาะบ่แปลกดอกหากระตื่นกัน
อ่าดึกกันถามมึงบ่ยาวดู
จากจังมุ้งไอ้คืนนี่จังมุ้งคืนนี่
ฮอดบ้านนั่น
สองโมง
ตีตีหนึ่งตีสองเลยเนาะสอง
ไปไปไปกลับนี่ฮอดบ่พันกว่ากิโลอ่ะ
บ่ฮอดมันทางมันประมาณสี่สี่ร้อยนี่แหละ
ในหนทางเป็นไง
แต่ว่าโอ้โอ้
สามกิโลน่ะเดินรถประมาณสองชั่วโมง
สุดดีเลย
ทางถือว่าเติบนึง
ทางใหญ่เฮานี่แหละว่ะ
บ่เลย
ทางมีหลุมลายเนาะ
ทางแดงบ่
แม่นทางแดงทางแดงยาวเลยอันตรายทำมือหัวยาวหัวนูแล้วนะ
ยุกไปยุกไปอยู่เนาะ
บ่มามาผู้เช้านี่ก็ซ้ำนี่ได้เอ้ยบ่แม่นเนาะผู้นั้นน่ะซ้ำเนาะหัวหัวชนนั่นฟ้ารถฮะ
ไปชานะเลยบ่เดี๋ยวไปอันนั่นได้ยันเพื่อนถ่ายอยู่ไปพุ่นละ
โดยโดย
คุยกันอยู่พุ่นเนาะโดยโดยโดย
รถมายังต้องเดินมาเตียงแล้วก่อนเนาะแม่น
เพราะว่าทางนั้นก็ถ่ายอยู่เนาะเพราะว่าทางที่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าจะไหนก่อน
แต่ว่าทางในบ้านเพิ่นถามแล้ว
ในบ้านนะมาถ่า
ในบ้านบ่ได้เว้า
ในบ้านไม่ได้เว่าดอก
ต้องได้ถ่ายคือเก่าแหละเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย
ใช่ไอ้เตียงสิขอเป็นลูกเคยได้เฮาน่ะ
โอ้ยหายบ่นี่ก็แห้งนี่ท่านได้แล้วอยู่ผู้เยาว์
หมอเอ้ยนี่หมอเอ้ยนี่
เอื้อยเด้มีเอื้อยอยู่เด้
ฮะ
มีเอื้อยอยู่เด้
โมเห็นนะว่าเอื้อยน่ะเห็นเอื้อยก่อน
เห็นเลยได้เลยกะ
เห็นไม่ใช่
เห็นโทรศัพท์
เมื่อกี้นี่โทรมา
เออ
ใจเนาะเนาะไว้เราเป็นอะไรกับบ่
เออก็แล้วแต่มาเตียง
อะไรก็
เตียงเตียงมาดิ
เตียงได้นี่
เอ้า
สองร้อยล้าน
เอ้า
เอาให้มาเตียงเอามานี่ทำทั้งบาท
ยืมก่อน
ยืมก่อนเนาะ
ทำทั้งบาทก็เธอเฮ้ยเดี๋ยวนี้บ่
โอ้ย
สองบาทสองบาทก็ร้อยล้าน
เพิ่นโทรมาบอกว่าบ่ให้ถ่ายคลิปน้องไล เจ้าเจ้าตอบบันนี่เลยเจ้าสิตอบบันยังไงตอนนี้
ไผบ่ให้ถ่ายคลิป
น้องในดิ
ไปเบิ่งไปเบิ่งตัวจริงก่อน
เออ อืม
เดียวเดียวบ่ ใส่ต้น
กินกินไปไว้มันนั่นอยู่ ก็ จะซื้ออันนี้ไปอยู่เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นก็โทรให้ช่าง ให้ซื้อในกินในอยากไปนะ
เทื่อเลย
อืม
ตัวน
ตื่นช่วยพี่น้องว่าตรงๆนะ
ำเมื่อยเนาะ
โอ้มามาดึกมาดึก
ตั้งมุ้งพุกแล้ว นอนต่ออีก
ตั้งมุกพูดแล้วนอนต่ออีกดิมาดึกเนาะ
มาเลย
กินบ่ลงแล้วนี่น่ะ
คืนน่ะเนาะมันก็เนาะ
เต็มเลยเว้ย
เต็มเลย
อ่า
อิ่มไปเนาะ
ตั้งแต่ก็ยิ้มเลย
กินบ่ลงกันเลยไป
แน่ใจว่ากินบ่ลง
คือมาถ่ายแต่ข่อยผู้เดียวว่าฉันได้ดิ
เออ
มันกดดันอยู่ดิ
เออเอ๊ะได้ถ่ายรูปกันหน่อยนี่ก่อนบ่ได้ถ่ายแต่ ไปจ้ะ
นางเอกได้นี่นางเอกน้อยได้นี่
มาบ่เตียงมากินน้อง อัน อินเดียซ้ำว่าซ้ำใด
นี่จะเป็นสาวเลยดิ
ซ้ำแม่นะ
อ้วนซ้
เออสองนี่บ่เออ
เย็กใช่
เจ้าสิเย็กยังไงก็บ่ถึงเนาะ
ยันมาถึงว่า
ให้โตเย็กไปด้วย
ดีเลย
แต่ติงเย็กก็ยังบ่ทำ ยอมรับว่ายาวคนอื่นสวยอยู่
ำเรียนอยู่ในบ้านบ่นะ เรียนใหญ่บ่
คนบ่เลยติ
ตอนตอนตะกี้เรียนตอนคนนึง ตอนนั้นได้ได้พี่ตะกี้น่ะเรียนน่ะบ่ตะกี้แต่บ่เดียว
เอาแล้ว
ยังเนาะ
ถ้าเขาห้อง โยนคนหนึ่งเลยตาย เรื่อยนี่เลย
ปี
หกปีห้าปีหกปีอะไร
เออ มันนั่นแหละ ไปไป ยูทูบเบอร์ถือกล้อง
เราเป็นยูทูบเบอร์เลยดิเนาะ
อืม
เป็นอะไรแล้วคนติดตามนะ ฮะ
คนติดตาม
บ่หลายนะ
บ่หลาย มาสามพัน
สามหมื่นเลยว่ะ
ฮะ
บ่หลายสามหมื่น
สามหมื่น
คือว่าสามพันกูเบิ่งอยู่
มื้อนี้ต้องได้เพิ่มขึ้นแน่นอนมื้อนี้เนาะ
เนาะ
พักพัก
ไป
ไปไป
เลยอยู่เนาะ
ไปพูดละ
ไปเนาะครับกัน
เลือกได้ว่าจะขึ้นขั้นใดเนาะ
ไปเรียนกีฬาต่อจำนี้ค่ะ
แต่ว่าเลย
ไปแข่งกีฬา
แต่เลย
ให้จะขึ้นคันนี้โปรดสั่งเสียก่อน
ลักหัวนี่กูมันเจิมที่นี่ยักนี่
เบิ่งในคลิปบ่าวยาวเด้อ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เรียนไว้แล้วเตียงไงติดต่อไปได้
ได้ได้ ไปไป จบเลย
มารอ
โอ้ย <laughs> มาก่อนเมื่อหลังเด้อ ไป อ่าจังซี่มันต้องถอยแล้วมันบ่แม่นถอนแน่นี่เนาะ
เดินทางไปเด้อพี่น้องเออ
ไปบัดที่นี่
มาข่อยก็สิไว้ดีได้ข่อยก็ได้ ปึ๊บ
ตับ
โอ้ ใส่
คือไหนใส่ใส่
ไปบ้าน มาพุ่นเด้
นุ่นสันบัดนี้เนาะ อ่า ไอ้เนาะ
ไปที่นอกก่อน
ต้องในเตียงแล้วออกก่อนบัดนี้เนาะ ว่าถอยออกเลยบ่เฮ้ย
มันมีทาง
มีทางหมองแยงอยู่เด้
เอ
แต่มันคือยังบ่ทันนั่นอยู่
อ
เดินเป็น
เอ้ยเตียงหาเรื่องตีงเนาะ
นี่
ถามว่าเตียงก่อน
มามาหลังออกก่อนมาก่อนน้องกำลังแม่นดี
เพราะมันบ่มีทางอยู่เลยเนาะ
แม่น
ออกแล้วบ่ออกแล้วบ่
ออกแล้วออกแล้วไปยังเฮาได้บัดนี่
ข่อยให้ข่อยรถบ่บ่ค่อยนั่นอยู่ เอาอยู่ได้มันก็ตกคลองนี่หน่อย
ว่าดอกเจ้าก็ได้ เออแม่นความเจ้านี่
หัวหัว
ข่อยเบิ่งก้นมันสิเขาหัวเพราะว่าอะไรนี่
โอ้บ่ค่อยถนัดปานใดเรื่องถอยหลัง
มักไปหน้าเนาะ
ไปไหนเนาะ
มันอยากลงทางโดดนะ
มันอยากลงทาง
คือ
งวกซ้ายงวกขวาอยู่บ่
เออ
อ่าถูก
ต้องจับเลนไหนเลนหนึ่งไว้เนาะ
ขวาขวา
บ่ได้ใช่
ตรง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 โบโบโบครัวดอกมีแต่ตรงตรงเด้อ
เฮา
โอ้เจ๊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 เห็นยังข้างหน้าคุณ
ตกคลองมาน่ะ
โอ้ โอ้ย
ลงตกเลนตกเลน
ไปข้างหน้าบ่คือไปข้างหลังเนาะ
โอ้ย
ฮอดแล้วมองนั่นน่ะฮอดมาบอกเด้อ
พูดพูดน้ำไม่เตียง
เด้บ่เตียงแล้วกำลังฮัก
แม่น
รถวันนี้วันนี้มีกล้องเลยเนาะ
แม่น
เซเว่นแนมเว่นอย่างเดียว
มาชิดคือกันนี่ เราก็ <laughs> เดี๋ยวจะบุญเออเราเรียกอะไรเฉยเนาะ
เอาบจิตออกไปเลยบ่น่ะ เอานั่นเลยบ่น่ะ
ฮักบ่น่ะ
บ่เลี้ยวอีก
เสียนได้ว่าจิตเถยาวเลย เสียนทางได้เรียบบ่
เฮ้ยฮอดแล้วบ่
หมดแล้ว
นี่นี่
บ่เรียกแล้วข่อยเนาะ ทางนี้เนาะ
ไก่แล้ว ไก่แล้ว
ไกลเลย เออ
เจ้าต้องหาเงินเนิน
ใจเย็นมาเดียว
โอ้ยเนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจ้าต้องหักแต่พี่แต่พี่มาหักมาเลย
เดี๋ยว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  บ่มัน
ขาหักจ้อมันสิเข้าหัวหัวนะหัวหัว
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่
เออได้โอเค
เสียงไปเนาะ
เสียงเสียงเขานั่นนิ่งๆน้อยๆครับ
ไปบัดนี้
เป็นตาญาติทั้งหมดเนาะ
ร้อยแปดสิบหกองศา
มันคือขับป้าป่ะนี่
เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม
เดินหน้า
โอ้
โอ้ ทุกใจ
มันจะถอยเลยเนาะ
บ่ยอมบ่ยอมเรียกแล้วถอยยาวโตเลยแล้ว
โอ้
เนาะ
เราเราเดินทางเลย
ปูน
ทางทั้ง บ้านในบ้าน เรียกว่า
โอ้กระจังหน้ารุ่นไอ้น้องนี่ <laughs> หมอนิ้วคนน่ะโอ้ เอาแต่เย็ดลีดอะเนาะ
รถรับรถรับกันตายกัน
โอ้ กระจังหน้าเครื่องว่า รถ โอ้ยเนาะ
มาเรียกพี่นี่มาจิตนี่
อืม
กันเนาะ
เรามาเรียกพี่เนาะ
ไปก่อนเถอะเลย
ให้เคยไปก่อนเถอะ
เนาะเจ้ากระได
ให้เคยไปก่อนเด้อ
ไว้หลังยังไงบ่เวท
มามาเนาะ
มันจะมองไง บ่เตียงไปเลยฮอดได้จัก
พอแล้วไอ้เตียงนี่
เจ้าผู้อยู่ว่าเสียเทือนบ้านอยู่เสีย
ไม่รู้แล้วว่าว่าเขาจะได้ตามหลังมาจิกเก่าแล้วไปวะ
บ่ทันอยู่ดอก โอ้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 พ่อใหญ่เอ้ยค่อยค่อยค่อยเด้อ คนทั้งบ้านมันเห็นเป็นตกอกตกกระจายเบิดนะ ไม่ใช่เด้ฉันกำลังเซล
ดีน้ำมันก็ได้เว้ย
อืม
เรียกกูเรียบซ้าย
ปอกแป๊กปอกแป๊ก ไป
นะจูเลย
ไปรถ
ปัดถ่าย
ว่าดอก
ไว้น่าสนแต่มาเตียงกันเลย เนาะ
ไวขนาดเนาะ อ่า
ได้พี่น้องเด้อเนาะ
ทางไปน้ำ
นี่บรรยากาศพี่น้องเลย
พี่น้องเนาะ
ทุกขั้นตอนพี่น้อง
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปนุ่นสันบัดนี้เนาะ
แม่
นุ่นสันออกจากดงเงี้ยวไปนุ่นสันต่อพี่น้องเนาะมารับตัวน้องแต่ไปทันซะ
ทางโอ้
อ่า หมดลีพูด
เซ่นะหัวนิ้ว
ไปไปไปก่อน ไปครับคอยไว้บันไดก่อนยัน
คอยไปคอยไปคอยกระโบมักบันไดไวนี่ขอยญาต
พอมันร้ายเดี๋ยวนี้นะ
หัวใจข่อยมันวิวแบบใดแบบหนึ่งนะ
หัวใจมันสั่นเนาะ
แม่น
เล่นหัวเป็นจังหวะบ่
หัวใจมันเต้นบ่ถึงอย่างว่าเดี๋ยวมันเป็นหัวใจวายนะ
พอกันแต่เอาเนาะ
ว่ามันบ่ได้เอายางมาถอยมา
เพิ่นบ่ได้ลาดยางเด้
นี่เพิ่นเอาดินให้มา
พี่จะเอา
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวจักเอ้ยว่าเจ้าชออกมาเบิ่งนี้เรื่องทื่อๆมาสิชมทื่อๆมาหั่น
เนาะ
เออเนาะขับรถกันนะ
อืม
เอา
เออจุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม
มันก็
พี่น้องเนาะเอาไปลำลาก่อนพี่น้องให้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะผู้ใดมีแต่ว่าไปเบิ่งน้ำกันอันจังใดอยู่อยู่นุ่นสันบัดที่นี่เนาะ
สันบ่
ไปพี่น้องเอ้ยสำลาก่อนเด้อทางนี้เด้อเนาะเอาสำบายดี